เปิดอย่างนี้นะครับนี่ตรงนี้เหมือนกัน นี่ฮะ สวัสดีครับสวัสดีครับ วันนี้ก็มา แกะสูบตัวนี้อีกนะครับ วันนี้จะมาแกะ ตัวนี้นะครับ ว่า หลักการทำงานมันเป็นยังไงก่อนอื่นก็ ทบทวนกันก่อนนะครับพี่น้องมันมีลิ้น อ่า มันจะมีวาล์วนะครับวาล์วปิดเปิดในที่นี้ผมจะเรียกว่าลิ้นนะลิ้นปิดเปิดเพราะว่าลักษณะการทำงานมันเหมือนลิ้น ก็คือตัวนี้นะครับนี่รูนี้รูนี้จะมีลิ้นข้างใน ลิ้นปิดเปิดข้างในนะครับ อันนี้เสียงเสียงนี้คือเสียงการ การปิดเปิดนะครับ แล้วก็มีด้านนี้นะครับ ก็เหมือนกัน อ่าตรงนี้มีลิ้นปิดเปิดอยู่นะครับ ก็จะมีลิ้นทั้งหมดสี่ลิ้นนะครับนี่เปิดมาปุ๊บ อันนี้จะทำลักษณะเหมือนเรือเหมือนเรือนะครับนี่ นะครับนี่จะเหมือนเรือเป็นร่อง เพื่อ เพื่อให้ นะครับ ลมลมมันวิ่ง วิ่ง แถวนี้นะครับลมมันวิ่งอยู่อ่าบริเวณนี้ให้มันออกฝั่งนี้นะครับนี่ นี่ ลมมันจะวิ่งมาฝั่งนี้นะครับวิ่งมาเพื่อที่จะออกรูนี้นะครับเพื่อที่จะออกรูนี้ ก็มาประกบ ประกบอย่างนี้นะครับ ในนี้ก็มีลิ้นเหมือนกันครับผมนี่ที่ผมบอกว่ามีมันมีสี่สี่ลิ้นนะครับ สี่ลิ้นหรือว่าสี่วาล์วก็คือตัวนี้เนี่ยเนี่ยตัวนี้คือลิ้นปิดเปิดตรงนี้ครับ ก็ง่ายๆครับไม่รู้ว่าว่าเอาอะไรมาทำนะครับนี่ เวลาสูบนะครับนี่มันก็จะเปิดปิดเปิดปิดเปิดอย่างนี้นะครับนี่ตรงนี้เหมือนกัน นี่ฮะ นี่ให้ดู ให้ดูนะครับ เห็นหรือเปล่านี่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  มันจะทำงานมันจะแบบนี้นะครับ เนี่ย สูบเข้าไปมันออก พอมันออกมันก็จะลมมันก็จะวิ่งอยู่แถวนี้เพื่อเพื่อออกไป เพื่อออกไปนะครับนี่ประกบ ประกบแบบนี้นะครับนี่ ง่ายๆหลักการง่ายๆไปทำเองได้ครับ อันนี้คือเป็นสูตรโบราณนะครับ สมัยสงครามโลกเลยแหละ ก็ได้ยินว่า ความรู้นี้เอามาจาก ทาง สมัยคอมมิวนิสต์เวียดนามนะครับมาเผยแผ่ให้นะครับนี่ ก็เดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับผมจะแกะตัวนี้แกะตัวนี้ออก แกะตัวนี้ออกแล้วมาดูไส้ในว่ามีอะไรนะครับ ก็จะมีขนสัตว์ขนขนเหยี่ยวขนอินทรีนะครับขนนกอินทรี เพื่อเป็นคือทำทำฟอยล์นะครับทำฟอยล์สูบ อ่ะให้ดูอย่างนี้ก่อนวันนี้วันนี้ให้ดูตัวนี้ก่อนนะครับ ส่วนท่อนี้ เอาเป็นท่อ พี วี ซี ทำก็ได้นะครับไม่ต้องเป็นท่ออลูมิเนียมนะครับ จริงอันนี้มันแตกแล้วนะครับ อันนี้ก็คือเป็นอ่าสีดำๆนี่ก็เป็นชันโลงครับผมชันโลง ขี้ชันโลงนะนะขี้สูตรนะครับ มา ก็ คนโบราณก็ทำเนาะ ครับคลิปนี้ก็ ให้ชมแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยววันหน้าผมจะแกะให้ดู คือต้องหาวิธีแกะก่อนเพราะทั้งตะปูทั้งอะไรต่อเข้าไปนะครับนี่ ครับผมขอบคุณที่ติดตามรับชมครับขอบคุณครับ